สวัสดีค่ะ เตยนะคะ เมื่อก่อนน่ะเตยจะเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องผื่นคันค่ะ ขึ้นผื่นคันบริเวณที่หลัง และก็หน้าท้องโดยไม่ทราบสาเหตุเลยค่ะ ว่าผื่นคันเป็นเพราะอะไร แล้วก็หาหมอมาหลายที่มากค่ะ จนหมอบอกว่าเตยอ่ะเป็นผื่นคันเพราะแพ้เหงื่อตัวเองค่ะ ได้ยามาทานะคะ ทาแล้วก็หาย หมดยาแล้วก็กลับมาเป็นใหม่ วนอยู่แบบนี้เป็นปีค่ะ จนมีพี่สาวนะคะ แนะนำให้ทานบาลานซ์ยูคอค่ะ เป็นบาลานซ์ยูคอตัวนี้นะคะ ที่มีสมุนไพร 13 ชนิดเลยค่ะ มีลักษณะเม็ดเป็นเม็ด softgel นะคะ นี่ค่ะ เตยทานอยู่ตัวนี้หนึ่งกระปุกหมดไปแล้วนะคะ เข้ากระปุกที่ 2 แล้วค่ะ เห็นผลตั้งแต่กระปุกแรกเลยค่ะ คือเตยอะออกกำลังกายค่ะ มีเหงื่อปกติ ถ้ามีเหงื่อทีไรต้องขึ้นผื่นคันทุกครั้งเลยค่ะ แต่นี่หมดปัญหาผื่นคันจริงๆ ได้เลยนะคะ ตอนนี้ทานเข้ากระปุกที่ 2 แล้วค่ะ เตย confirm เลยค่ะว่าบาลานซ์ยูคอตัวเนี้ยดีจริงๆ เห็นผลดีจริงค่ะ ขอบคุณค่ะ